นี่ เราจะมาถวายย่าเนาะนะคะ ย่าเพิ่นสิให้โชคเฮาทุกอย่างเนาะนะคะ ระวังมดแดงนะลูก พาข้าวหอมมาถวายน้ำแดงนะคะ ข้าวหอมมาเบิ่งเลขให้แหน่ โอ้ มีเห็ดเด้พี่น้อง นี่เห็ดมันปูตัวนี้ กินได้เด้นี่ เอาไปแกงได้เด้อ เห็ดมันปู นี่เป็นป่ามันเนาะนี่ พี่น้อง ป่ามัน หอมมาเบิ่งเลขให้แม่แหน่ล่ะ เพิ่นเคยเห็นตัวงวดก่อนๆนะพี่น้อง เห็น มาเบิ่ง มาเบิ่งให้แหน่ล่ะ คำแพง ก็ได้ว่าซั่นพี่น้อง มาดูให้หน่อยลูก เห็นเป็นตัวอะไรนี่ มองผ่านกล้องนี่ลูก นี่มองบนกล้องแม่นี่ เห็นเป็นตัวอะไรลูก
ไม่เห็น
นี่ นี่อยู่บนกล้องนี่ มองอยู่บนกล้องมือแม่นี่ นี่ นี่มองเงยขึ้นมา
ก็เห็นอยู่
เห็นเป็นอะไรคะ
ศูนย์หนึ่ง
ฮะ เห็นเป็นเลขอะไรคะ เห็นเป็นตัวอะไรคะ บอกหน่อย
น่าจะหนึ่ง
หนึ่งอะไรคะ พี่น้องเห็นหยังเนาะพี่น้อง อยู่นิ่งๆ เอาถอยออกก่อน เห็นเป็นตัวอะไรคะ เล่ามา
13
ฮะ
13
13 ว่าซั่นพี่น้อง
134
134 คือเห็นในสั่นเนาะบาดนี้ ทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อ หลานสาวเห็น 134 134 ว่าซั่น พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อนี่ หอมถ่ายให้เบิ่งเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เพิ่นขึ้นคู่หนึ่งเลยเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นเป็นแม่ตะเคียนคู่นะคะ มีสองจุดเด้อพี่น้องนะคะ มีสองจุดนะคะ แล้วแต่พี่น้องสิเบิ่งเอาเด้อ น้องหอมก็ตั้งไว้ซื่อๆเนาะนะคะ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางพี่น้องนะ เพิ่นให้โชคดีดีตัวพี่น้อง แต่ว่ายังหอมบ่ค่อยเห็นตัวเลขดอก ไปเห็นแต่เขาฝันเอา พี่น้องเห็นตัวอะไรไหมเนี่ย เห็นอะไรไหมอยู่ตรงกลางเนี่ย เหมือนข้าวหอมพูดเลยอะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเข้าฝันดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิว่า โอ้ย เจ้าก็จะแม่นบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวข้อยสิเข้าฝันให้ดอก เพิ่นก็สิว่าติเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิไปเข้าฝันดอกเนาะ เดี๋ยวพอดีหอมเอาน้ำแดงมาถวายเพิ่นแล้วเนาะนะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณเทวดา แล้วก็ขอบคุณเจ้าแม่ตะเคียนเด้อนะคะ เจ้าแม่มาให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ เพิ่นให้หลายงวดแล้วเด้พี่น้อง คนถือก็หลายแล้วเด้นำเพิ่น นี่เป็นแก่นเปลือกของเพิ่นเด้อพี่น้องนะคะ แก่นเปลือกเพิ่นจะออกสีแดงๆเนาะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง หอมจอดกล้องแช่ไว้อยู่เนาะ แช่กล้องไว้ก่อน เดี๋ยวซูมบ่พี่น้อง ซูมลองเบิ่งบ่ ซูมกล้องลองดูเนาะพี่น้องเห็นตัวเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ เพราะว่าเราอิงพารวยด้วยนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ เราอิงพารวยด้วยเด้อนะคะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็บอกให้หอมน้ำเลยเด้อ เดี๋ยวเจ้าแม่อาจจะไปเข้าฝันเราเนาะนะคะ แม่ย่าอาจไปเข้าฝันลูกหลานเด้อนะคะ เดี๋ยวมื้อเช้าสิซื้อน้ำหวานมาถวายปู่อยู่วัดดอนเฮาในทางในอีกเนาะให้มื้อเช้าแล้วก็สิซื้อแนวกินเนาะพี่น้องมาถวายนะคะ แต่ว่าตอนนี้หอมพยายามที่สิส่องใส่ตรงนี้ แล้วก็ขยายเลนส์กล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขยายเป็นภาพเต็มเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาภาพเต็มเลยเนาะ ถึงจะสั้นแน่แต่ว่าก็มันก็ตัวใหญ่เด้ล่ะพี่น้อง ถ้าเห็นก็คือตัวใหญ่เนาะ มีใครเห็นเป็นอะไรก็บอกเอามาในเด้อพี่น้องนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อนะคะ ใครเห็นตัวอะไรก็บอกมาเด้อนะคะ แล้วแต่บุญวาสนาเราเนาะนะคะ อันนี้ขยาย 3.6 เด้อพี่น้องนี่ ขยายสาเล่นกล่อง 3.6 นะคะ ถ้าขยายสีใหญ่ๆเต็มจอ อันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งเนาะ อันนี้ขยาย2นะคะ ซูมออกนะคะ มองนี่ละที่น้องเขาหอมเห็น012มองนี่ละพี่น้อง แต่ว่าเราออก21เนาะหัวก้อนๆเนาะนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเด้อนะคะผู้ใดเห็นตัวใดก็บอกในเด้อพี่น้องนะคะ เข้ามาในคอมเมนต์ให้ในเด้อนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ น้องข้าวหอมก็เห็นเป็นอะไรนะลูก34เหรอ
1 3 4
134ย่ำได้บหนีเหล็กหนึ่งจะเสือน้องข้าวหอม แต่กับบหนีหนึ่งหลีได้แหละพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ได้5 นาทีครึ่งแล้วเนาะนะคะอันจังใดก็เดี๋ยวย่าเพิ่นสิไปเข้าฝันยายหอมอีกเทื่อนึงดอกเนาะพี่น้องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเนาะนะคะเราไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะแต่เราก็นี่ขยายซูมให้พี่น้องรับชมนะคะ เดี๋ยวยายหอมเอาแบบบ่ขยายลองเบิ่งเนาะเพื่อว่ากล้องมันจะนิ่งกว่ากันเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ย ไปค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับการรับชมเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อนะคะเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ ไปเข้าฝันทุกท่านที่รับชมเด้อว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนำเฮาเนาะนะคะ เพื่อเพิ่นสิได้ ชุดได้หยังนำเนาะนะคะ หาเทื่อเพิ่นได้เพิ่นหมานเนาะหาเทื่อเฮา ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะเอาให้ได้ ชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยเด้อคุณแม่เด้อนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมเด้อนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ เอานะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ อ่ะพี่น้องอีก2 วินะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ